ค่ะก็ ได้รับการ แต่งตั้งได้รับความไว้วางใจนะคะได้รับการโปรดเกล้าก็รู้สึก ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น สิ่งหนึ่งที่ เราเองทำงานมาโดยตลอดแล้วเรา ได้ก้าวไปสู่จุดที่มีโอกาสในการทำงานเพิ่มมากขึ้นก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะในฝ่ายของบริหาร แล้วก็คิดว่าวันนี้ประเทศของเรายังมีเรื่องอีกหลายเรื่องที่ต้อง ช่วยกันดูแลแล้วก็จัดการก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทุกคนได้มาร่วมกัน ระดมกำลังระดมความคิดเห็นนะคะมาทำให้ประเทศของเรามีการพัฒนาขึ้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนี้ก็ยินดีมากๆค่ะ
ครับเห็นท่านอนุทินเกริ่นๆว่าจะแบ่งงานก็คือดูแลเรื่องพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ตรงส่วนนี้จะทำให้พื้นที่กรุงเทพเนี่ยเข้มแข็งและสามารถทวงคืนพื้นที่คืนมาได้ไหม
คงไม่ได้คิดว่าจะต้องมาทวงคืนอะไรนะคะแต่ว่าคิดว่าการได้ทำหน้าที่ตรงนี้นะคะทำให้ทุกๆคนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้เมืองหลวงเป็นเมืองหลวงของทุกๆคนจริงๆนะคะให้ทุกที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยว่าเป็นภารกิจที่เราตั้งใจจะทำงานมากกว่าค่ะ
แต่การมาอยู่ในกระทรวงที่ต้องอยู่กับพรรคร่วมนี่จะโอเคไหมครับ
ทุกคนมีความตั้งใจเดียวกันนะคะในการที่จะทำให้ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์กับพี่น้องประชาชนมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะให้ พี่น้องประชาชนยอมรับในผลงานของเราก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วก็จากการที่ได้พูดคุยกันกับทางท่านรองนายกอะค่ะท่านเองก็ได้แนะนำหลายๆอย่างนะคะในวันนั้นที่ประชุมสภากันท่านเองก็ บอกว่าตรงนี้ถ้าเราไปทำถือว่าดีเลยจะได้ช่วยเหลือกันค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ มาตามสัญญาเห็นไหม <laughs>
ได้ ใช่
นี้ด้วยครับท่านรัฐมนตรีครับ
ท่านครับขออนุญาตด้านนี้หน่อยครับ
รัฐมนตรีครับด้านนี้ด้วยครับด้านขวาด้วยครับ
ได้ค่ะ
ข้างในก็ได้ครับ พี่เดี๋ยวให้ท่านรัฐมนตรีข้างใน
เปิดไมค์ก่อนเลย เขาไม่ให้หรอกเขาไม่ให้